ชูวิทย์แล้วปรากฏว่ามีประเด็นว่าอยู่ดีๆ คือตั้งใจนะ เพราะเตรียม standee คุณสนธิมานะ แล้วก็เตะเลยแล้วก็เตรียมมิ้นฉี่มา
เออ
หลังจากนั้นค่ะ ผู้สื่อข่าวที่อยู่ แล้วก็บอกมีการพาดพิงเพราะชี้ไปบอกเนี่ย ลูกกระจอกของคุณสนธิแล้วก็เลยมีการไล่นัก
เออ
เอาแล้วคุณหน้าที่อะไร
ข่าวเนี่ยออกจากด้านนอกอ้าวลองเปิดอีกสักทีหนึ่งนะคะอีกมุมหนึ่งค่ะ
คุณนักข่าวครับผมถามคุณว่าคุณเป็นหน้าที่นักข่าว เฮ้ยเชิญออกเลย เชิญออกเลย สายหัวไปเลย ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ เจ๋งเหรอ เออไปเลยไปเลย เออไปเลยไปเลยไปเลย เอานี่ไปด้วยไหม
นี่ฮะโอ้โห แล้วก็บอกว่าฝากด้วยนะฝากเอาฉี่ไปให้เจ้านายด้วยก็อาจจะพาดพิงในส่วนของคุณสนธิลิ้มทองกุลนะฮะสุดท้ายแล้วนักข่าวของผู้จัดการก็ต้องออกในส่วนของจากโรงแรมจากวงแถลง
อืม คุณวัชรินทร์กลิ่นมะลิค่ะวันนี้เราไปเปิดใจเขาบอกว่าเป็นผู้ผู้สื่อข่าวพิเศษของรายการสนธิทอล์กเลยนะคะ
อืม
ก็ก็ต้องยอมรับว่ารายการสนธิทอล์กก่อนหน้านี้ก็พาดพิงถึงคุณชูวิทย์บ่อยแต่มันก็เป็นประเด็นประเด็นข่าวต่างๆที่มันเกิดขึ้นสรุปข่าวในรอบสัปดาห์พี่วัชรินทร์บอกว่าที่คุณชูวิทย์มีปัญหากับคุณสนธิหรือไม่พอใจข้อมูลมันก็เป็นเรื่องของเนื้อหารายการไม่เกี่ยวกับผมผมมาทำงานวันนี้ผมมาทำหน้าที่แล้ววันนี้ก็เลยบอกว่าในอนาคตถ้ามีการจัดเชิญแถลงข่าวอีกก็คงจะไม่มาแล้วค่ะ
ก็เห็นอยู่ว่าผมไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรเลย
อืม
แต่อยู่ดีมาบอกผมเป็นลูกกระจอกซึ่งผมรู้สึกว่า คุณ ไม่ใช่อ่ะคุณมาบูลลี่ผมไม่ได้หรือคุณมา
อ่าอ่า
เหยียดผมไม่ได้คำว่าลูกกระจอกเข้าใจใช่ไหมว่าคืออะไร
อ่า ค่ะ
ผมพนักงานผมทำงานที่ manager
อ่าค่ะ
ผมเป็นพนักงานผมเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของ manager ทำรับผิดชอบส่วนที่ท้องผมก็ไปทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ได้มาตีรวน
ค่ะแล้วตอน
ถูกไหมผมไม่ได้ผมไม่ได้แสดงอาการกิริยาอะไรเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณอย่ามาคิดว่าคุณเสียงดังคุณพูดอะไรแล้วทุกคนก็ร้องไอ้นั่นไง
แต่ว่าเมื่อกี้ค่ะพี่สนธิบอกว่าเหมือนว่าพี่อะไม่ได้เป็นผู้สื่อข่าว
ก็นี่ไงผมก็มีบัตรนักข่าว
เพราะอ่ะโอเคนั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่
นี่ไง ผมไม่เป็นผู้ข่าวตรงไหนอ่ะ
อ่า อ่าอ่าโอเคค่ะ
ผมไม่เป็นผู้สื่อข่าวตรงไหน
อ่า
ผมทำงานเป็นนักข่าววันนี้วันที่ปีที่ยี่สิบของผมตรงวันนี้เลย
โอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชมแล้วนานๆทีนะฮะ
อืม
เวลาวงสัมภาษณ์จะเห็นผู้สื่อข่าวเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วถามแหล่งข่าวเลยว่าคุณพาดพิงผมเหรอ
อืม
แล้วเพราะอะไรก็เพราะว่าคุณชูวิทย์ไปบอกอีกนี่ว่ามีลูกกระจอกมาด้วย สุดท้ายแล้วนักข่าวของผู้จัดการเขาก็ลุกขึ้นว่าอ้าวคุณกำลังหมายถึงผมหรือเปล่าคุณชูวิทย์คุณต้องขอโทษผมโอ้โหนานๆทีจะมีคนกระโต้คุณชูวิทย์นะฮะปกติจะเจอ รุ่นใหญ่อย่างคุณสันทนะอะไรต่างๆ
ค่ะ
อันนี้วางมวยกับนักข่าววิทย์จะวางมวยเลยนะ
เดี๋ยวรอดูเลยคุณสนธิสัปดาห์นี้รอดูเลย
เออสุดท้ายแล้วก็เคลียร์จบมีการเชิญออก
อืม ค่ะ
แล้ววงแถลงเรื่องนี้ก็จบไป เอาล่ะฮะคุณผู้ชมเรื่องกรุ่นเรื่องร้อน